แม้ว่า Uncharted จะเป็นซีรีส์ที่ผมรัก แต่กับภาคเสริมอย่างภาค The Lost Legacy อันนี้ผมสารภาพกันตามตรงเลย ว่าผมไม่เคยคิดอยากลองเล่นภาคนี้เลยสักนิด เพราะด้วยความที่ถึงแม้ว่าภาคนี้จะเป็นภาคแยกออกมาเลย แต่ดูเผินๆ ยังไงมันก็คล้ายกับภาค 4 ใช่ไหม แล้วคือภาค 4 มันเต็มอิ่มแล้วอ่ะ มันก็เลยไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยากซื้อภาคนี้มาเล่น ทั้งๆที่ก็ไม่รู้ว่ามันจะสนุกแค่ไหน แต่ว่าในเมื่อมีคนบอกว่าอยากดูอยากให้ผมทำให้ครบๆอ่ะผมทำให้ก็แล้วกัน แต่ว่าในเมื่อเกมเนี้ยผมไม่เคยเล่น เพราะงั้นจะให้ทำเป็นเกมเก่าเล่าใหม่ก็คงจะไม่ได้ และถ้าเกิดจะให้ทำเป็นรีวิวก็คงจะไม่เหมาะ เพราะว่ารายละเอียดส่วนใหญ่มันเหมือนภาค 4 มันส่วนมาก ดังนั้นคลิปนี้ผมจะขอนำเสนอเป็นเล่นแล้วเล่ากันแล้วกันนะครับ บอกไว้ก่อนว่าตัวเนื้อหามี spoil gameplay และก็เนื้อเรื่องแบบเต็มที่แน่นอน แล้วก็อาจจะมีการเปรียบเทียบกับภาค 4 อยู่พอสมควรเลย เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคย หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคย วิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน GPU2 Shop หากคุณยังไม่มีคอมพิวเตอร์เอาไว้สำหรับเล่นเกมก็ต้องร้านนี้เท่านั้น ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละก็ขายของกันยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าเล่นแล้วเล่า Uncharted The Lost Legacy มันจะมีเนื้อหาเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ ถ้าเกิดจะบอกว่าภาคนี้เป็น DLC ของภาค 4 ก็ไม่เชิง เพราะว่า The Lost Legacy นี่คือภาคแบบ Standalone ที่ต่อให้คุณไม่ได้ซื้อภาค 4 มา คุณก็ยังสามารถซื้อภาคนี้มาเล่นได้แบบโดดๆ เพียงแค่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อในเวอร์ชัน PlayStation 5 หรือว่า PC ภาค The Lost Legacy และก็ภาค 4 จะถูกมัดรวมมาในชื่อของ Uncharted Legacy of Thieves Collection เอาง่ายๆเลยครับ จะเล่นหรือไม่เล่นอันนี้ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดอยากเล่นภาคใดภาคหนึ่งก็จะต้องได้อีกภาคหนึ่งเป็นของแถม แต่ถึงแม้ว่าภาคนี้จะไม่ใช่ DLC ยังไงซะ ในด้านโครงสร้างโดยรวมมันก็จะมี base มาจากภาค 4 ในแบบที่เราคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นจุดเด่น วิธีการเล่น แอนิเมชันหรือแม้แต่กราฟิกที่ภาค 4 ทำออกมาแบบไหน ภาคนี้เราก็จะได้เห็นแบบนั้น เรียกได้ว่าภาคเนี่ยถ้าเกิดจะเรียกว่าเป็นภาค 4.5 ก็คงจะไม่ผิดมากนักทำให้ตอนที่ผมได้มาลองเปิดภาคนี้เล่น ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันแตกต่างกับภาค 4 สักเท่าไหร่ ยิ่งกรณีผมเนี่ยผมเล่นแบบติดต่อกัน มันก็เลยทำให้ผมได้รู้เลยว่าอะไรหลาย ๆ อย่างมันคือมุกเดิมๆซ้ำๆ ผมเลยคิดว่าภาคเนี่ยน่าจะเป็นภาคที่ทำมาเอาใจแฟนเกมซะมากกว่า ถ้าเกิดไม่ได้รักซีรีส์นี้จริง ไม่ต้องเล่นก็ได้ครับ เชื่อเถอะไปเล่นภาค 4 ดีแล้ว สนุกและก็เหนือกว่าเยอะ ถึงแม้ว่าผมจะเพิ่งแซวไปว่า The Lost Legacy มันคือภาค 4.5 แต่มันก็มีบางอย่างครับที่ทำให้ภาคนี้มีอะไรที่รู้สึกว่ามันสดใหม่ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นในเรื่องของอาวุธ ที่ในภาคนี้จะมีอาวุธใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นปืนกลแบบใหม่ ปืนพกแบบใหม่ หรือแม้แต่ระเบิด C4 แถมในภาคนี้ก็เป็นภาคแรกเลย ที่ในที่สุดก็มีอาวุธเป็นปืนเก็บเสียงเพื่อใช้ในการลอบเร้นสักที คือผมคิดว่าเขาน่าจะได้ยินคนบ่นมาตั้งแต่ภาค 4 ว่าแบบอะไรเกมเน้นลอบเร้น แต่ว่าไม่มีอาวุธใช้ลอบเร้นเนี่ยนะ ภาคนี้ก็เลยต้องจัดให้สักหน่อย ก็คือมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่ทำได้ดีกว่าภาคหลักอยู่พอสมควร แล้วก็นอกจากอาวุธก็ยังมีสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการ lockpick โดยที่การ lockpick ในเกมนี้ก็ง่ายๆครับ ให้เราหมุนหามุมไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดตรงไหนที่มันถูกต้องมันก็จะมีสัญญาณเตือน และเราก็ทำวนแบบนั้นสักพักก็เรียบร้อยง่ายๆเลย เพียงแต่การ lockpick เนี่ยส่วนมากจะเป็นการทำเพื่อเปิดกล่องในการหาอาวุธหายากซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนในด้านการแก้ปริศนาอะไรพวกนี้ เท่าที่ผมจำได้น่าจะมีประมาณ 2-3 ครั้ง และกับอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่เชิงว่าเป็นของใหม่ แต่เป็นการเอาของเก่ามาดัดแปลงให้ดีขึ้น นั่นคือในภาคนี้จะเป็นภาคแรกที่มีฉากเปิดกว้างจริงๆ โดยที่การนำเสนอในรูปแบบนี้จะเป็นการให้เราเล่นในพื้นที่เปิดขนาดใหญ่ แล้วก็มีตำแหน่ง mark เอาไว้ ให้เราเข้าไปบู๊ไปสำรวจให้ครบ ซึ่งมันก็เจ๋งตรงที่ว่าฉากเนี่ยมันกว้างพอที่จะทำให้เราหลงทางได้เลย ดังนั้นตัวช่วยที่เขามีมาให้ก็คือแผนที่ อันเนี้ยมันก็ดูปกติใช่ไหม แต่สำหรับ Uncharted มันคือของใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนจริงๆ น่าเสียดายที่มีอยู่แค่ฉากเดียวเองอะถ้าเกิดเป็นภาคหลักมีสัก 2-3 ฉากน่าจะกำลังโอเค แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันเจ๋งขึ้นไปอีกขั้น นั่นคือการล่าสมบัติที่เราจะทำหรือไม่ทำก็ได้เกมไม่ได้บังคับอ่ะเดี๋ยวขออธิบายก่อน คือใน Uncharted ทุกภาคเนี่ย มันจะมีคอนเทนต์รองเป็นการตามเก็บสมบัติเป็นคอลเลกชันให้ครบ ซึ่งถ้าเกิดใครที่สนใจแค่เนื้อเรื่องข้ามไปได้เลยครับ เพราะว่าคอนเทนต์นี้มีไว้สำหรับคนเก็บถ้วยเท่านั้น แต่กับภาค The Lost Legacy ในฉากเปิดกว้างเนี่ย ถ้าเกิดเราเลือกทำตามเงื่อนไขแก้ปริศนาและก็หาโทเค็นได้จนครบ เราก็จะได้ไอเทมพิเศษเป็นสร้อยทับทิมของราชินีมาครอบครอง โดยที่พลังของมันจะเป็นการส่งสัญญาณให้กับผู้เล่นเวลาที่มีคอลเลกชันสมบัติอยู่ใกล้ๆ เอาง่ายๆเลยครับ เป็นการเหนื่อยเพื่อทำให้เราเก็บสมบัติได้ครบง่ายขึ้น แน่นอนว่าในโซนเนี่ยผมเบื่อก่อนตามเก็บไม่ไหว บอกตามตรงฉากเนี่ยค่อนข้างอ่อมเลย แค่ chapter ที่มันเปิดกว้าง ผมก็เล่นไปแล้วกว่า 2 ชั่วโมง แล้วจะให้เอาอารมณ์ไหนมาตามเก็บโทเค็นให้ครบอีกถามจริง อันนี้คือส่วนตัวผมนะ แต่กับใครที่ชอบเก็บรายละเอียดให้ครบๆผมว่าน่าจะรักเลยฉากเนี่ย ก็ประมาณนี้สำหรับของใหม่ ก็ตามสไตล์ Uncharted อะเนาะที่แบบไม่เน้นของใหม่ แต่ว่าเน้นเอาของเก่ามาพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นภาคนี้ก็เลยเป็นอีกภาคหนึ่งที่โดยรวมไม่ให้ความรู้สึกที่แตกต่าง ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยแหละครับ ว่าภาคนี้มันคือภาคเกม fan service จะไม่เล่นผมว่าก็ยังได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ Uncharted เป็นมาตลอด ผมว่ามันไม่ใช่ในเรื่องของความแปลกใหม่ แต่ว่ามันคือความเข้มข้นในแบบต่างๆ ที่แต่ละภาคนำเสนอมาไม่เคยเหมือนกัน ก็สำหรับเรื่องความเทพ gameplay หรือว่าเรื่องบอทเนี่ย อันนี้ผมว่าไม่ต้องพูดถึง เอาเป็นว่าในส่วนนี้ภาค 4 เขาเทพยังไง ภาคนี้ก็ยังนำเสนออยู่แบบนั้น gameplay มันเดือดเล่นแบบบูยับก็มันสะใจ เล่นแบบรอบเลนก็ลุ้น แถมยังสนุกได้มากขึ้นกว่าเดิม และแน่นอนเพื่อนคู่หูของเรามันเทพยังไง มันก็ยังเทพอยู่แบบนั้น ดังนั้นพวกมาตรฐานเดิมเนี่ย อันนี้ไว้ใจได้เลยครับ เป็นประสบการณ์ที่ถ้าเกิดชอบภาคที่แล้ว ภาคนี้ก็ยังรู้สึกดีอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึง อันนี้จะเป็นในส่วนของประสบการณ์ต่างๆ ที่เราจะได้รับในภาคนี้ ที่ถึงแม้ว่ามันจะนำเสนอมาคล้ายกัน แต่ว่าประสบการณ์และความดุเดือดที่ได้รับ ผมก็บอกได้เลยว่าเขาทำได้ดีไม่แพ้กับภาคไหน ยกตัวอย่างเช่น ฉากนี้ที่จะเป็นฉากที่เขาจะเอารถไฟแบบภาค 2 กับการขับรถในภาค 4 มารวมกัน ดังนั้นฉากเนี่ยความเดือดคูณ 2 ไปเลยครับ แถมฉากนี้ไม่ใช่สคริปต์รถก็ต้องขับเอง ปืนก็ต้องยิง แถมต้องสลับปีนป่ายขึ้นรถไฟ พูดได้คำเดียวว่าเยี่ยมไปเลย หรืออย่างฉากนี้ที่เขาจะให้เราตบศัตรูให้หมดฉาก แล้วก็แย่งชิงสมบัติกลับคืนมา ก็ปกติใช่ไหมไม่เห็นแปลกใหม่ตรงไหน เพียงแต่ฉากเนี่ยมันมีศัตรูตัวฉกาจเป็นเฮลิคอปเตอร์ นั่นก็เลยเท่ากับว่าถ้าเกิดเราไม่ stealth ให้เฉียบคม ฉากนี้ก็จะกลายเป็นฉากที่ยากไปเลยแบบไม่มีเหตุผล แล้วตอนจบฉากเนี่ยโคตรสุดเลย เพราะว่านอกจากเราจะต้องเอา RPG ยิงฮอให้นิ่งแล้ว เราก็ยังต้องปีนขึ้นฮอไปลากคนขับลงมาด้วยตัวเอง มันเลยทำให้ฉากนี้ไม่มีคำไหนจะนิยามไปได้ดีมากกว่าโคตรเดือดได้อีกแล้ว น่าเสียดายที่ฉากพวกเนี้ยมันสั้นไปหน่อยเพราะว่าเกมมันสั้น ฉากเดือดๆมันก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือพอรับได้ครับ ถึงจะน้อยแต่บอกเลยว่าเดือดทุกอัน แล้วก็สำหรับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าภาคเนี่ยทำได้ดีขึ้น นั่นคือการออกแบบปริศนา ทำไปเล่นไปในเรื่องเนี้ย อันนี้ผมกล้าอวยเลยว่าเขาทำได้ดีกว่าภาค 4 ซะอีก ส่วนถ้าเกิดมันดียังไง มา เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง อย่างอันนี้จะเป็นการให้เรากระโดดไปตามแท่นที่ถูกต้อง กระโดดครั้งหนึ่งรูปปั้นมันก็จะตั้งท่าทีหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเราดูไม่ออกว่ารูปปั้นเนี่ยมันจะฟาดขวานมาตรงไหนหรือว่าตอนไหน ก็เรียบร้อยครับ ความจำไม่ดีไม่สังเกตบอกเลยเล่นไม่ผ่านแน่ๆ หรืออย่างอันนี้จะเป็นการให้เราเรียงแท่นทั้ง 4 บนหลุมทั้ง 9 จนกว่ามันจะเกิดเป็นเงาที่ถูกต้อง อันนี้ไม่ง่ายเลย ผมติดอยู่เกือบ 20 นาทีอะกว่าจะผ่านสร้างสรรค์เกิน แบบดันตรงนี้ตรงนี้ผิด พอดันตรงนี้ตรงนี้ก็ดันผิดอีก เทียบกันแล้วกับปริศนาเงาใน Resident Evil 7 เนี่ย ความเทพแตกต่างกันอย่างกับคนละเรื่อง คือถึงอะไรมันจะธรรมดาแต่กับปริศนาเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันดีมากครับ ข้อเสียก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้าว่าเกมมันสั้นเนี่ยแหละ มันเลยกลายเป็นว่าภาคเนี้ยนำเสนอมาดีนะ ทั้งความเดือดและก็ปริศนาที่ยอดเยี่ยม แต่คือมันสั้นน่ะ มันก็เลยมาตกม้าตายกับความไม่เต็มอิ่มไปซะงั้นสำหรับผม ผมคิดว่าเกมแนวเนี้ยสัก 10 ชั่วโมงน่าจะกำลังดีเลย แต่พอมันลดลงมาเหลือประมาณ 4-5 ชั่วโมง ผมว่ามันสั้นเกินไปหน่อย ถ้าเกิดจะบอกว่าภาค The Lost Legacy คือ Uncharted ที่มีความคล้ายคลึงกับภาค 4 นั่นก็ต้องแปลว่าในเรื่องของบรรยากาศก็ต้องดูสวยงามตาไม่แพ้กัน ซึ่งก็ใช่ครับ ผมว่ามันไม่แพ้กันเลย ภาค 4 มันสวยสดตาแบบไหน ภาคนี้ก็ยังสวยแบบนั้น เพียงแต่ในภาคนี้สิ่งที่มันแตกต่างกัน นั่นก็คือในส่วนของงานอาร์ต โดยที่งานอาร์ตในภาคนี้มันคือศิลปะที่ผสมผสานตำนานของประเทศอินเดียเข้ากับธรรมชาติ ซึ่งแน่นอนครับมันสวยและก็แปลกตาใช้ได้เลย คือผมไม่รู้ว่าอินเดียเนี่ยเขามีภูมิประเทศแบบนี้ไหม แต่ถ้าเกิดฉากพวกเนี่ยมีอยู่จริง นี่ก็อาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งภาคที่ออกแบบมาได้สวยกว่าภาคไหนๆ โดยเฉพาะกับฉากขี่ช้างเนี่ยอลังการใช้ได้เลย ฉากขี่ช้างเกมอื่นคือธรรมดาทั่วไป แต่กับเกมนี้ฉากขี่ช้างคือโคตร epic และอีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าคนออกแบบเนี่ยเขาน่าจะรักภาค 2 มากๆเลยนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันบังเอิญหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าภาคเนี่ยมีกลิ่นอายภาค 2 อยู่เยอะพอสมควร และพอเขาเอากลิ่นอายแบบภาค 2 กับภาค 4 มารวมกัน บอกเลยสุดยอดครับ หลายๆฉากคือสวยสุดยอด มันสวยขนาดที่ว่าตัวละครของเราต้องหยิบมือถือมาถ่ายภาพเก็บไว้อะคิดดู ดังนั้นในเรื่องบรรยากาศเนี่ยมันอาจจะไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับภาค 4 แต่ว่าในเรื่องความสวยผมว่ามันก็ดีไม่แพ้กัน เป็นปกติที่ในด้านเนื้อเรื่องของเกม Uncharted มันก็มักจะเป็นอะไรที่คาดหวังถึงความเข้มข้นได้อยู่เสมอ เว้นแต่กับภาคนี้ครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันแอบธรรมดาเกินไปหน่อย โดยที่เนื้อเรื่องในภาคเนี่ยมันจะประมาณว่าโคอี้หรือว่าตัวละครหลักที่เคยโผล่มาในภาคที่ 2 นางได้วางแผนออกตามหาสิ่งที่เรียกว่างาแห่งพระพิฆเนศในประเทศอินเดีย เนื่องจากนี่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่พ่อของนางกำลังออกตามหาไว้ก่อนเสียชีวิตแต่บังเอิญผู้ก่อการร้ายที่จะยึดอำนาจรัฐ เขาก็อยากได้สมบัติชิ้นนี้ไว้ครอบครองเพื่อถืออำนาจเช่นกัน แค่นี้แหละครับ จบแล้วมีแค่นี้เลยพล็อตภาคนี้ อาจจะมีฉากซึ้งๆนิดหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของมิตรภาพ แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อของโคอี้มาให้ซึ้งคิดถึงบ้างนิดหน่อย แต่ว่าที่เหลือมันก็ไม่มีอะไรไปมากกว่าการต่อสู้เพื่อแย่งชิงกัน ก็จริงอยู่ที่ตำนานของภาคเนี่ยมันดูใกล้ตัวและก็น่าสนใจใช้ได้อยู่ แต่กับพล็อตและก็การดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ย อันนี้ผมว่ามันยังไปไม่ถึงความระทึกไม่มี ความน่าติดตามก็มีน้อย ความผูกพันของตัวละครหาแทบไม่เจอ และที่สำคัญเนื้อเรื่องในภาคนี้มีหลายอย่างที่ไม่สมเหตุสมผล อย่างเช่นโคอี้ไปรู้จักกับแซมได้ยังไง อันนี้เกมก็ไม่ได้เคลียร์ให้ชัด รู้แค่ว่านี่คือช่วงเวลาที่ผ่านมาจากภาค 4 ประมาณหนึ่ง ก็เลยมีเวลาให้แซมเนี่ยมาทำความรู้จักกับโคอี้ประมาณนั้น แต่จะอะไรยังไงเกมบอกไปคิดเอง คือรวมๆแล้วผมไม่ได้บอกว่าภาคเนี่ยเนื้อเรื่องมันแย่ แต่ว่าถ้าเกิดจะเทียบกับภาค 4 หรือว่าภาคก่อนหน้า ภาคนี้ก็นับว่าเป็นภาคที่เนื้อเรื่องอ่อนที่สุด ก็นั่นแหละครับ คงเป็นเพราะว่าภาคนี้เป็นภาคเสริมละมั้ง เขาก็เลยทำแบบไม่ได้ตั้งใจทำ แต่ว่าถ้าเกิดจะถามว่าพอเสพได้ไหม ก็พอได้อะเนาะ เพราะมันก็ยังคงมีกลิ่นอายการล่าสมบัติอยู่เหมือนเดิม แค่ว่าถ้าเกิดจะหวังให้มันเจ๋งแบบขึ้นหิ้ง อันนี้ผมว่าน่าจะผิดหวัง สรุปแล้ว Uncharted The Lost Legacy ข้อดีของมันก็คือมันจะทำให้เราได้เห็นบรรยากาศใหม่ๆ ผสมกับ gameplay ใหม่ๆ ที่มีความยอดเยี่ยมในแบบภาค 4 ที่เราคุ้นเคย แต่กับสิ่งที่ควรจะเป็นเอกลักษณ์อย่างในเรื่องของเนื้อเรื่อง ในส่วนนี้ผมว่ามันยังไม่ผ่านมาตรฐาน Uncharted แบบที่ควรจะเป็น ส่วนตัวเลยผมคิดว่าภาคเนี้ยเล่นหรือไม่เล่นก็ได้ เว้นแต่คุณจะเบื่อหน้านาธานเดรกแล้ว และอยากจะลองเล่นเป็นโคอี้ดูก็นี่แหละครับ เหมาะแล้วที่จะมีโอกาสได้ลองดูสักครั้งอ่ะแถมให้อีกนิดนึง ผมว่าโมเดลโคอี้ในภาคเนี่ยเขาทำมาสวยสไตล์สาวเข้มใช้ได้เลย บางมุมเนี่ยมีมุมที่คล้ายลาล่าคอฟอยู่เหมือนกัน เสียดายที่บทนางมีน้อยไปหน่อย ถ้าเกิดทำเป็นภาคหลักเต็มๆเนื้อเรื่องสัก10ชั่วโมง ผมว่ามันก็น่าจะเป็นภาคหนึ่งที่จะทำให้เราหลงรักตัวละครตัวนี้ได้มากกว่านี้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดจะหวังให้มันเจ๋งแบบภาค 4 อันนี้น่าจะผิดหวัง แต่ว่าถ้าเกิดจะมาเล่นเพื่อเสพบรรยากาศใหม่ๆ อันเนี้ยพอได้อยู่แถมอีกอย่างยังไงผมมองว่าภาคเนี่ยเป็นภาคที่เป็นของแถมจากการซื้อภาค 4 อยู่แล้ว ผมก็เลยคิดว่าผมไม่ได้รู้สึกผิดหวังกับภาคนี้มากนัก ก็คือรับได้อะไม่ได้สมหวังแต่ก็ไม่ได้แย่ แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับ Uncharted The Lost Legacy กันบ้าง อย่าลืมมาแชร์ความเห็นลงกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกันเสียดายเหมือนกันนะ เพราะว่าที่ผ่านมาผมอวย Uncharted มาโดยตลอด แต่ไงกับการปิดซีรีส์ถึงได้กลายเป็นความที่ไม่ค่อยประทับใจไปซะงั้น ผมก็ได้แต่ท่องอะว่ามันคือภาคเสริม มันคือภาคเสริมไม่ใช่ภาคหลัก ดังนั้นในส่วนนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไป ว่าเขาจะทำต่อไหมสำหรับซีรีส์ Uncharted ตัวนี้ ถ้าเกิดทำผมว่าการเอาโคอี้มาเป็นตัวเอกกับแซมก็อาจจะดีละมั้งนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทับลายกับ Tomb Raider หรือเปล่าในส่วนนี้ยังไงก็ต้องรอชมกันต่อไปครับ ก็ไม่แน่อาจจะมีต่อก็ได้ ใครจะรู้ เพียงแต่สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ